สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุน จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน สุขอาจจะคู่กับทุกข์ แต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะต้องมีสุขมากกว่าทุกข์ จงศรัทธาในตัวตนของตัวเอง จงสร้างพลังบวก แล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ คำนี้อดทน ไขว่คว้า พยายาม ยังไงเราต้องถึงจุดหมาย แม้จะอ้อมไปบ้าง แต่เราก็ยังคงขึ้นชื่อว่าถึงจุดหมายค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง การทะเลาะวิวาท บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเรา เพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดเป็นที่สุดค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า บางครั้งสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้คุณค่าทางวัตถุ แต่อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพคอยคุ้มครอง จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด การล้มหมอนนอนเสือให้ระมัดระวังค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับ เอกสารการติดต่อการเซ็นการเบิกการขึ้นโรงขึ้นศาลระมัดระวังเอกสารค่ะ อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเซ็นสัญญาค้ำประกันให้ระมัดระวังด้วยค่ะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจก็ได้ค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะอุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงอดทนแล้วต่อสู้ แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ การเงินรายได้พิเศษ โชคเล็กๆน้อยๆจะมีเข้ามาในมือค่ะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ หรือการเดินทางไกลต่างประเทศจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ ยังคงกลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ให้เครียดให้ต้องตัดสินใจ จงใช้สติในการตัดสินใจค่ะ อย่าใจร้อน คิดให้รอบคอบ คิดทั้งผลดีผลบวกผลเสีย แล้วเราก็จะ ถ้าเกิดมันเสียหายก็เสียหายน้อยที่สุดค่ะการงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการสอบการแข่งขันจะมีผลดีผลบวกค่ะมีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าสิ่งใหม่ๆจะมีเข้ามาในชีวิตบ้านหลังใหม่รถคันใหม่สิ่งใหม่ๆหรือแม้กระทั่งคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่เหนื่อยกับบริวารแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้นะคะแล้วคนบุคคลนั้นอาจจะเป็นคู่ของคุณในอนาคตที่จะได้อยู่ร่วมกันแต่บางทีเราก็ต้องตัดสินใจให้ดีดูให้ดีเพราะการตัดสินใจบางทีมันก็ไม่ได้ว่ามีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจหลายๆครั้งค่ะระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวการเจ็บการเป็นการตายให้ระมัดระวังด้วยค่ะขับขี่ยานพาหนะก็ขอให้มีสติตลอดเวลาค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการสอบการแข่งขันค่อนข้างดีแต่ให้ระมัดระวังบริวารบริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความกลุ้มความเป็นกังวลมาให้ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคเล็กๆน้อยๆกำลังจะเข้ามาในมือและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นแม้กระทั่งคนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรักแต่บางครั้งโชคนี้ก็ขอให้คุณเก็บรักษาไว้บางทีคลื่นใต้น้ำมันก็อาจจะรุนแรงเสมอแต่หากเรามีสติในการตัดสินใจไม่มีไม่วอกแวกกับสิ่งที่มาล่อลวงใจความรักของคุณก็จะอยู่ในความสุขความสมปรารถนาค่ะการเดินทางไกลปลอดเอ่อการเดินทางไกลขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะมีอุบัติเหตุมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ